สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่านครับผม มื้อนี้บุญผลาได้พาพี่น้องมาที่ ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ครับผมประตู ทางผ่านเข้าเมืองคำชะโนดครับผมครับถือว่าเป็นประตูเมืองครับผม ครับดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าปู่ศรีสุโธแล้วก็จะพาพี่น้องมาจุดธูปวันพระครับผมในวันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับผมเพื่อจะไปเป็นแนวทางในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ครับผมครับขอให้ตัวเลขธูปนี้ ครับเฮงๆปังๆเนาะขอให้เลขธูปนี้แม่นๆครับผมครับหลังจากนี้ บุญผลาก็จะได้ขึ้นไปที่ศาลเจ้าปู่ครับผมแล้วก็บูชาธูปเทียนแล้วก็กราบไหว้สักการะ แล้วก็เสี่ยงทายเอาธูปครับผม โดยการเสี่ยงทายนี่ก็เอาธูปมาเป็นกำมือพุ่นละครับผมว่าจะได้ดอกใดครับผมครับเมื่อนี้ก็เป็นที่ว่าบรรยากาศสวยงามครับผมครับท้องฟ้านี่ ปกคลุมไปด้วยเมฆครับผม ถือว่า ดีครับผมอากาศดีเมื่อนี้วันพระครับผม หลังจากนี้บุญผลาก็จะพาพี่น้องไปชมโดยรอบศาลแล้วก็ จะไปตีฆ้องครับผมเพื่อจะได้ เป็นฤกษ์งามยามดีครับผมเพื่อจะได้เลขถูกจะได้แม่นๆเนาะพี่น้องครับผมเรียนเชิญทุกท่าน ไปนำกันครับ พี่น้องครับหลังจากขึ้นไปบนศาลแล้วก็เสี่ยงทายครับผม กำธูปมาเป็นกำพุ่นละครับผมแล้วก็ขอเพิงใบบุญบารมีของพ่อปู่ ของเฮาครับผม คัดสรรเลขธูปมาหนึ่งดอกครับผมก็ได้ดอกนี้นะครับพี่น้องก็เลยได้จุดให้พ่อแม่พี่น้องชมเอาตัวเลขไปนำกันครับผมเรียนเชิญทุกท่านชมตัวเลขครับ
ยกยกไปไหม ยกยกไปไหมนี่เกลือ นี่ ใช่ ใช่อันนี้
บุญผลากับพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับผมในการจุดธูปวันพระครับที่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธสำหรับตัวเลขก็ตามที่พี่น้องเห็นนั่นแหละเด้อครับผมตามที่ผมเห็นก็คือหกสามสองส่วนธูปก็จะ แตกจากด้านบนมาหน่อยหนึ่งครับผมแตกตรงกลางเนาะ บางท่านก็จะชอบอ่านจากสองสามหกครับผมจากด้านล่างขึ้นด้านบนบางท่านก็ชอบอ่านหกสามสองเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ เลขธูปวันพระนี้ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหรือว่า ไปเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมกับพาพี่น้องมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่สวัสดีครับทุกท่าน